สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจ๊ตังค์คนภูไทนะคะ
อ๋อดิ
ซื้อว่าหก
เอาเดี๋ยวไป
ตัวที่สองมันแม่สิเป็นเลขศูนย์เหรอแม่
ศูนย์บ่ลูก
จักว่า
กันบ่ศูนย์กับหกเด้อหั่นน่ะย่านหกสองตัวอยู่พี่น้อง
เอาขณะที่รอน้อง
เดี๋ยวเห็นหาง
ตาก็เลยจุดธูป
เลขสอง
เลขสอง
อาจจะเลขสองเพราะว่ามันเป็นสี่
โอ้ยสวยเลย
มันแม่นบ่ล่ะมันไหมกันหมดเลยลูกนั่น
หัวมันแม่เบิกทรัพย์
โอ้เห็นหางกำลังเดาอยู่พี่น้องกำลังเห็นหาง
อีหลากำลังเดาเด้อ
แล้ว FC สิคิดว่ามันเป็นเลขเนี่ยค่ะ
เอา
ตัวที่
บ่เห็นแล้วอีหลา
บ่ทันได้เห็นแหม
อ๋อ
อีหลาซองมึงดู
อีหลานั่นล่ะเบิ่ง
อีหลาให้ FC เดา แม่นบ่ลูก
แต่ว่าจ้องสิบคือสองคือน้องวาอยู่
สองอันน่ะ
สอง
เลขสองบ่ลูก
จ้ะ
เอาพี่น้องที่เขียนไว้เด้อเด้อเฮาเหลียวบ่เห็น เห็นหกกับสองแล้วครับ
สิเป็นสองอีดีบ่คือ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยแม่นความว่านี่ก็เลยเริ่มเห็นหัวเลขสองว่ะ
แม่นอีหลี
สอง
สิขึ้นมาออกงวดนี้บ่คือหกสอง
โอ้ยบ่
มันดังหลายว่า
อีหลีเลขสอง
ว่าสิว่าเซ็ตน้อง
ตัวเลขตัวใดก็ลูก
ตัวแรกหกตัวที่สองกับสองล่ะ
ตัวที่สอง
หกสองแล้ว
หกสองแล้ว
สองมาแล้ว
รุ่นตัวที่สาม
ตัวแรกซื้อไว้เลย
เอาอย่าเพิ่งโทรมาเด้อ FC เด้ออย่าเพิ่งโทรนะครับ
กำลังรุ่นเลขว่าติ
สองหกเก้าซะละ
แม่เบิกทราบอันปูบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าน้ำแดงสีมาตอนไหน
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมาลูกเดี๋ยวมาเด้อ
มาเดี๋ยวนี้ละนี่กำลังจะมาถึงแล้ว
ปูมาสิ
เราหิว
สามตัวอีหลีท้อสาธุ
นี่
นี่
สาธุ
แต่ว่าตอนนี้ออกมาหกสองแล้วบ่ลูก
จ้ะ
เห็นตัวที่สามไปละ
ตัวที่สามไม่ว่าเห็นจ้ะ
เห็นสองตัวแล้ว ตัวใดสองตัว
หกสองจ้ะ
หกสอง
หกสอง
เลขทูบน้องลิตาจุด ออกมาสองตัวแล้วได้หกสอง
ให้ย่างหนีเด้อ
เดี๋ยวบ่เห็น
ขณะนี้กำลังรุ่นเลขทูบ
เห็นแต่
รุ่นเลขทูบจุดทูบล่อน้ำแดงนะครับ
ผู้ใดถือเลขก็มาไหว้น้ำแดงน้ำหวานไหว้ยาสูบยังขอเพิ่นเอิ้นมาคู่บุรีแล้วเนาะมาคู่บุรีผู้ใดมีโชคมีลาภก็มาถวายผู้ใดเด้อค่ะ โอ้ไม่ได้ยินเสียงน้องขอปิดเสียงบ่นี่ก็บ่ปิดนะ
น้องบ่เว้าพี่น้องก็ได้บ่ได้ยิน
อ่ะเบิ่งในอีหลาตัวใดตัวใด
เห็นอีกก็ไป
ยังไม่ออกจ้ะ
เว้ามันได้
บ่มันสิมีหกกับสองเท่านั้นบ่เนาะ
ได้มาตัวไหนแล้วลูก
ได้ตัวใดแล้วลูกตอนนี้
สอง แต่ตัวที่สามยังว่าเห็น
ได้มาหกกับสอง
เริ่มเห็นหัวไปลูก
ก็ล่าเห็นอยู่จ้ะ
นั่นมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ได้มาสองตัวแล้วหกสอง
หกสองศูนย์ซะเนาะ
บอกปู่เหยียบไว้เด้อลูกเด้อ
สิบ่แม่นสองอีกบ่ตัวที่
อืม
จะสิมาเบิ่นบาน
หกสองสองหรือเปล่า
พ่อเบิ่งดูเบิ่งดูคืออยู่ได้ล่ะ
คาดว่า
หัวคืออยู่เนาะเบิ่งหัวเนาะ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งไกลๆอีกรอบโอ้ตอนนี้แดดส่องแล้วบัดอยากมากมากเลย
นะรออีหลาบอกให้ฟังก็ได้ดอกพี่น้อง FC เฮา
เนี่ย
ห้อนเนาะ
พี่น้องเพิ่นบอกให้เฮาเงียบๆแน่ปู่สิบ่ให้อีกเดิว่าซั่น
เออเพิ่นว่าให้
อยู่ในความสงบ
เพิ่นว่าให้เฮาเว้าว่าซั่นหุบปากเดี๋ยวนี้ว่าซั่นสิว่า
ครับ
ยังแม่นยากเว้าก็บ่ได้พี่น้องเด้อ
เอาว่าได้ได้ FC ข่อยนี่ให้เลยนี่
FC บ่ให้เว้านะ FC ข่อยให้ลืมๆบ่ให้เว้าว่าซั่นโอ้ยเก็บปากไว้ตูดก็สิว่า
อืม
เอาไว้ตูดก่อน
ตัวไหนลูก
ตัวใดลูก
เลขสองอีหลี
หกสองสอง
ตัวใดก็จ้า
หกสองสอง
เลขทูบออกมาแล้วพี่น้องนั่น
นี่ล่ะหันมาวางสองสองทางนี้ ตัวใดลูก
สองสองจ้ะ
เลขทูบแม่นบ่
จ้ะ
นะครับ ขณะที่รอน้ำแดงนะครับ จุดทูบรอหกสองสอง
มาแล้วหกสองสอง
ครับ
เลขเลขทูบมาแล้วนะครับ
มา
ตัวไหนก็อีหลาหันหน้าหันหน้า
ห กสองสองจ้ะ
หกสองสองชัดเจนแล้วบ่ลูก
เขียนเลขให้ในหน้าหกสองสองถูก
หกสองสอง
ให้เบิกทรัพย์เขียน
ชัดเจนเลย
FC คือหายแท้ว่าซั่นคุณโจว่า
น้องลิต้า
แม่นอยู่ดอกแต่เรียกตัวแอดมินมีแต่
ให้แม่เบิกทรัพย์เขียน
FC ให้
เขียนเลขทูบให้หน่อย
หกสองสองนะ
เขียนให้หน่อยลูกมีปากกาไหม
ปากกาบ่
อะ
ปากกา
เออปากกาเขียนเลยลูก เออ
ลาเขียนเป็นบ่
เขียนเขียนนี่ละเขียนนี่ละลูกเขียนตาหนาปูนี่ละมันค่อยตรงกับกล้องพอให้ห้าพอดี
ตัวใหญ่ๆเลยลูก
ตรงว่าสั้นได้แต่หลังบัด
ตัวใหญ่เลยลูก
มันไว้หนีเนาะ
โอ้ยยื้อซื้อกล่องเงี้ยฮะแต่ว่ายื้อซื้อหนาพ่อใหญ่สอบัดนี่
โอ้
โอ้เขียนตัวใหญ่
เต็มโตเลย
สวยงามเลย
สวยมาก
หกสองสองเลขทูบทูบ
เขียนบ่พอได้บัดนี้ตัวใหญ่ละ
น้องลิต้า
เอาไว้ถ้าเขียนเลขปูเลขงาน้ำเด้ออีละ
น้องตา
โอ้น้องต้า
โอเค
ก่อนนะครับ
เขียนเป็นบ่
เขียนเขียนคำว่าธูปเขียนบ่ลูก
แบบ ล่ะลูกเขียนบ่เป็นก็นำเลขลูกลูกตัว
เกี่ยวอะไรมา
เออไม่หยังล่ะบัดนี้เขาแห้งไว้
สอง
เก็บปาก
สองอันนี้คือเลขทูบเด้อครับเด้อล่อเลขน้ำแดง
ลูกสาวกลับหัวเป็นเก้าสองสองแม่ลูก ของปูมักเป็นตัวของปูของงาเจ้า
เดี๋ยวรอน้ำแดงก่อนค่อยสีได้กับปูค่อยสีกับซีบอีกรอบนะครับ
อืมเดี๋ยวรอ.
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อ
เต็มเต็ม
เอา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 ทีละกล้องกันลูกเออเอาทางนี้ก่อนเออนี่แหละตาตาไม่ดีเอาที่ตรงตานี่แหละก่อน
เลขทูบนะคะหก
เอาหมุนไป
สอง
ทีละมุม
เอาจับนิ่งๆลูกจับนิ่งๆ
ไปหมุนมา
จับนิ่งๆเด้อนี่คือเลขทูบพี่น้อง
หกสองสองพี่น้อง
เลขทูบน้องลิต้า จุดล่อน้ำแดงนะครับ นิ่งๆก่อนลูกนิ่งๆก่อนเออนี่นะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ นี่คือเลขทูบนะครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มได้พี่น้อง
เอาอีหลาหมุนมาทางพี่ไปนี่ทางนี้เพิ่นว่าขอเบิ่งอีกแน่ว่าซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาหาตาเอาทางนั้นก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ใส่ลูกเดี๋ยวมาพี่ลูก
เจ๊ด
นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆ
เออเออเออ
จับนั่งนิ่งๆเออหกสองสองเลขทูบน้องลีตาเนาะค่ะมาแล้วมาแล้วพี่น้องเลขทูบมาแล้วหกสองสอง
เอาหมุนมาตรงๆให้ตาหน่อยลูกหมุนมาตรงๆแป๊บนึงโอเคครับโอเคครับพี่น้อง FC สีได้แคป
ำหมุนมาอีกรอบเด้อลูกเด้อหมุนมาอีกรอบหมุนช้าๆหมุนช้า
โอ้ปากกล้องไม่ชัดเออแป๊บเดียวแป๊บเดียวเอานิ่งๆนิ่งๆ
สองสองนะจ๊ะใจเย็น
ๆหนึ่งลูกนี่นี่เอออย่างนั้นแหละ
ตอนนี้คิวยาวนะคะ
คนสวย
ปัดปัดปัด
มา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 เลย
คนสวย
โอ้ย FC ข่อยว่าบ่เขียนวันเดือน
หกสอง
พร้อม
สอง
บอกว่าซั่น
โอ้ยอีดา
หกสองสองเก้าสองสองครับ
ๆเปลี่ยนวันที่น้องมันผู้เขียนให้
เขียนให้
อันนี้คือน้องเป็นผู้เขียนน้องเขียนบ่ทันเป็นพี่น้องเอาเขียนก็ได้
วันที่หนึ่งกุมภา
วันที่หนึ่งกุมภา
พอครับ เออ
เอาเอาให้มันครบบาทนี้
เอาลูกเอาจับ
ขณะที่รอขณะที่รอปู่นะครับผมเลขทูบนี่คือเลขทูบ
อ๋อนี่เลขทูบ
อืม
กำลังเขียนวัน
โอเคครับหน้าจอ
ว่าท่านได้ แดงกูว่าท่านบอก
ครับ
อยากได้น้ำแดง
กูอยากได้น้ำแดง
หันมาทางกอเฮห้าเนี่ย
เอานิ่งๆลูกนิ่งๆนะ
ตอนนี้คิวยาวมากนะคะ
นิ่ง
FC พิมพ์ว่ารอไว้
ๆแคปหน้าจอนี่คือเลขทูบพี่น้อง
ตัวใดก็ที่ห้านั่นน่ะ
หกสองสองกับเก้าสองสอง
โอ้ทั้งใต้นั่น
ครับ
เลขเก้าเป็นอัน
เลขเก้าลายมือน้องริต้าแปลเอาก็แล้วกันนะครับ
เลขเก้าโบราณ
สอง
เอานี่เป็นเลขทูบ
อืม
ยังเลขปูเนาะลูกเนาะยังเลขปู
เก้าจ้ะ
รอเลขปูพี่น้อง
แดงก่อน
ผู้ใดไปไปเอาน้ำแดง
ไปแล้ว
เจนุชไปแล้วเป็นบ่
น้องน้องอ่ะได้ไป
ปอ
น้องโอปอไปซื้อ
น้องโอปอไปซื้อ
จ้ะมันน้องโอปอบ่
โอ้โอปอไปซื้อ
เพื่อน
ใช่
คิดว่าจะเป็นซื้อผู้พอ
ใช่โอปอ
ซื้อโอปอซื้อลูก
ซื้อลูกไส้เมื่อเอิ่นตะพอตีบ่
ยังไปทางนู้นลูก
ตั้งบ่อยู่หรอบ่
พ่อแล้วละที่เลขมันเห็นโดนแล้วลูก
คนไป
เอาลงซะ
โอเค
เอาว่างไว้หันละลูก
เดี๋ยวจะได้เขียนอีกอยู่
เอาเลข
เขียนของยากับปูบัดนี้
สองสองเก้า
เอาอีหลาเว้าให้แน่ได้ตัวใดเว้าเอา
สองสองเก้าสองสองจ้ะ
เว้าแห้งๆดู
หกสองสองเก้าสองสองจ้ะ
เลขหยังจ้า
เลขถูกจ้ะ
จ้า
เพิ่นบอกจุดถูกน้ำแน่ติล่ะ
ปูเพิ่นบอกว่าจังไดลูกหล่ะ
ปูบอกว่าหกสองสองนี่
เซนโซไดน์ใช้แล้วลดเสียวฟันได้จริง ทำอะไรกินอะไรก็ได้หมด ลองเลย
มันสิออกบ่
ปูยังบ่บอกแต่ปูบอกว่า ปูเบิกก่อนว่าเฮาสิเป็นจังได
เอาบานนี้น้ำแดงมาแล้วพี่น้อง
เฮาสิเป็นจังได
เปิดซอยกันเด้อ
ให้น้องเปิดผู้เดียว
น้องเปิดผู้เดียว
อืมแม่นว่า
ให้น้องเปิด
อีหลา ปูย่าว่าให้อีหลาเปิดให้ปูผู้เดียว
จ้ะ
อืม
สิบขวด
ปูมาย้ำอีกบ่ลูก
ย่ำอีกอยู่จ้ะ
ปูอยากได้น้ำแดงจักขวด
สิบขวด
ปาดโธ่พี่น้อง
อ่ะน้ำแดงมาพอดีนะครับ
น้ำ แดงน้ำแดงปูรอ
เอามาเลยลูก
ขวด
เงินพอไหมแล้วลูก เงินพอไหม พอเอาน้ำแดงมาดูดูด
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ